ปิง สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาอยู่กับช่องมรดกฟาร์มนะคะ หนีสวดลวดมีแต่ฮ้องกับฮ้อง กินเท่าใดก็บ่อิ่ม ข้าวโพดไป อิหยังบัดอิหยัง เนี่ย หือ อยากขึ้นรถบ่ มึงอยากขี่รถบ่ มีสองตัวนะคะ นี่ ตัวกินจุอีกตัวหนึ่ง นี่นะคะ ข้างนอกก็จะเป็น เอาผ้าแยงนะคะ คลุมไว้ ผ้าแยงคลุมไว้จ้า กันยุง จักสิกันได้จักเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่าบ่กันอิหยังเลยนะคะ นี่ตัวกินจุจ้า ตัวกินจุเองสวดลวดฮ้องอยู่ตลอดเวลา ย้านแต่บ่ได้กิน จ้า สองตัวนี้เพิ่นจะกินแข่งกัน สองตัวนี้มีลูกทั้งสองตัวเลยจ้า ท้องทั้งสองตัวเลย ท้องทั้งสองตัวเลย จะเป็นด้านนอก คอกก็จะแบบว่าบ่สวยหรูนะคะ คอกแบบบ้านๆนะคะ คอกแบบบ้านๆ นี่สองตัวนี้ กันคอกไว้นะ มันออกคลอดลูกก็เลยกันไว้ มานี่ดู เอาไม้ไผ่นะคะ บ่ได้เสียเงินจ้า วัสดุตามมีตามเกิด น่ะ สู้กล้องเดะนี่ ว่าแต่เห็นคนนี่ มักแท้แท้ หือ บ๊วย มักแท้แท้ถ้าเห็นคนนี่ อ๊อกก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 ๊อก เพิ่นจะมักเล่นนะคะ เว้ยเว้ย เนี่ย หือ อีสะดีดสะดิ้ง นางมีนามว่าสะดีดสะดิ้งนะคะ อันนี้ ลูกอิหยังก่อนนี่ ซูเปอร์แมนว่าซั่น ลูกซูเปอร์แมนนะคะ เพราะว่าเพิ่นชื่อว่าซูเปอร์แมน ลูกก็เลยออกมาสะดีดสะดิ้งแบบนี้ล่ะจ้ะ จ้ะ คอกแบบบ้านๆเลยนะคะ เอา นี่จ้ะ ใส่ไม้เศษๆเหลือๆนะคะ ตีหน้าตีหลังเนาะจ้ะก็เป็นคอกงัวเอง สองตัวนั้นอยู่ฝั่งนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวจักหน่อยจะขยายคอก จะย้ายสองตัวนี้ไปอยู่อีกคอกหนึ่ง จ้ะ ส่วนมากงัวอยู่นี่จะเป็น เอ่อ บ่ได้ให้กินหัวอาหารนะคะ ให้กินหญ้า เพราะว่า เพราะว่าปลูกหญ้าไว้หลายอยู่จ้ะ จ้ะ ตัวนี้จะเป็นโบดจ้ะ โบด อีกประมาณห้าหกเดือนถึงจะคลอด จ้ะ นี่ค่ะ ปลูกหญ้าไว้ สวนหญ้าจะเป็น จะอยู่ฝั่งนั้นนะคะ สวนหญ้าจะอยู่ฝั่งนั้น จ้า เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามช่องมรดกฟาร์มแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ